นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น
โอ้ยอุ้มน้ำมันไหนมันเปียก
สวัสดีครับสุรศิลป์พระโชควันนี้พารวยน้ำพี่น้องมาตามแนวทางขามโค้งเที่ยวลาวเซียนรุ่น ตามกันต่อนะครับพี่น้อง
อ่าสิมาตรงกันอีกคน ตรงว่าเขาเลย
หืม
เรียกว่าตรงกันว่าเขาเยอะมึง
กับตรงมาเข่าบ่เซียน
ว่า
ได้หลายเจ้า
ไปหาหมอ
แม่มันแต่นั่ง
ไปเบิ่งไป
เรียนที่ตลาด
กลับขึ้นมาหรอก
ก็การบอก
โอ้โห แกแล้วไป เป็นเสียงเป็นผู้แมงแมงไป
ผู้สีตลาดผู้สีมันบอก
แม่นแม่น
จะได้ได้เส้นเต
โอ้เป็นพระเอกสามงวดเอ๊ะ
เส้นเต
เซียนหลักสิบ
อ๋อไม่ไม่เราไหนก็ได้เอาเส้นตัวแล้วของมัน
วิ่งสาม
ว่าเนี่ย
อืม
ดับสาม
อืม
ดับล่างแค่ได้สามบ่มีดับสาม
ตอนนี้ตอนนี้
โอ้เราเซียนล่างเด้อเซียนเตย
เราที่เข้ามือนะ
นะ
เซียนเตยแล้วเซียนล่างเด้อ
ล่างกับสามบ่มีมันสิมาบนยังวะ
บ่เอาดอกมันอยู่ประกอบมาอยู่แต่ว่าคันเบิ่งงานคนทำงานเหลือหลายก็อาจจะเป็นงาน
มาล่างสาม
มันจะประกอบหมายสีละ
ให้อยู่ดอกมันเป็นคนเร็ว
มามาบนน่ะ
เอานางเซียนมานะ นั่งคุยกันนี่นี่ละ
วันนี้เฮ็ดเบิ่งดอกวะแต่ว่าคร่าวๆก็
อืมข้าวเฮ็ดไว้นี่เด้อ
เรียกมันคือ
เซียนเตยเล่าสามหลักสิบบทล่างเด้อ
บ่มีสามล่าง
สามหลักสิบบ่บ่ให้เป็นล่างแล้วเดี๋ยวนี้
บัดนี้เราเอาทั้งล่างทั้งบน
นั่น มันขึ้นบนมันเลขดับสามล่างเนี่ย
บนล่างแล้วมัน
เอาประชันกันดูเจ้า
สั้นกัน
เรามารอลุ้นกันดิ
ความ ความคิดเห็นแตกต่าง
มันสิมาบนสามน่ะ
กษันมันบ่มีการพนันเกิดขึ้นครับ
แม่นสันบ่ม่วน
อืม
คันเมื่อนั่น เมื่อวันจันทร์เรียนน้องเลขกันสี่แปดหาให้เจ้ากับสี่จังๆให้เนาะแปดหาเนาะ
โอ้ย ไปสิไปจับเนาะตุกเก้ากับมันก็ศูนย์อยู่แล้วศูนย์หกศูนย์แปดนู้นเอาศูนย์เจ็ดมาออกคือเก้าเว้ยน้องยังเงียบไหล
นั่นแหละก็ตกเก้าตกเก้า
เฮ้ยเสียแปรฟังไหนแต่ย่างฝันได้ก็บ่เอาจักเที่ย
คู่หมอเลือดฟันเตี้ย มันบ่หลับมันเลยบ่ไปจะได้ <laughs> นอนว่าหลับเต็มที่
เบิ่งหนัง
หลับเต็มที่ก็บ่ฝันอีก
เบิ่งหนังจีนบ่ เอามานี่ดูเที่ย
อืมชุดเตรียมมัน
ไปเบิ่ง
ชุดเตรียมมันแต่ว่าสิตัดเอาแต่เก้าหางคือเก่าน่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เออตัด อืมตัดคือเก่าน่ะเห็นบ่ที่เขามันก็เข้าไป
อืม อันนี้ชุดเตรียมมัน ชุดเตรียมมันสิตัดให้มันเหลือเก้าหางคือเก่า
มาชี้ได้แต่พวก
ส่งไปให้เจ้าเบิ่งซุมเขาเจ้าเรียกเรียนเอาแต่ว่าซุม ตอนนี้
อืมส่งให้ นั่นรถ ซุ่มเขาเจ้าอยากได้หลาย
อืม ซุมเขาเจ้าสิไปหาตัวตัดตัวเทียมนะ
อืม
มันก็เลยได้เห็นลงในใบเดียวกันแต่ว่าลงในนี้สิตัดเอาถึงเหลือเก้าหาง เรื่องวันสองหกนี่เดี๋ยวนี้เรียกมาสามหก มา ตำแหน่งมันบ่มันที่สองหกเสียบเพราะว่ามาอีกแล้วสองหกหนึ่งหก เสียบมานี่ เพราะว่ามาอีกแล้วว่าใกล้ๆอะไรยังมันหลุดน่ะ ไกลดอก
กินได้หมดแล้ว
คือหน่อยกับเขาหน่อย ผมว่าเศร้าใส่มาสร้างติดอยู่
สำหรับแนวทางเซียนรุ่นบ่พี่น้อง เมื่อก่อนนี่ ก็เข้ามาตลอดนะครับ เข้าเก้างวดสิบงวดติดต่อกัน แต่ว่าตกมาปีนี้ กูบ่ขึ้น
อืม
เอิ้นบ่กลับ
เขาเนี่ยรุดเนี่ยรุดเนี่ยเขาเนี่ยอยู่นี่นะ
ส่วนมากสิหลุดหลายกว่า
แต่ว่าตัวเด่นบ่หลุดบัด
นะครับ พี่น้อง
ตัวเด่นบ่เคยหลุด
เซียนรุ่นสำหรับแนวทางเซียนรุ่น
อืมตัวจับคู่หลุดบัด ออกไปเจอที่เป็นแดนไปนะ
บ่ว่าจะเป็นไทยเป็นลาวก็เข้าสามตัวสองตัวบ้างนะครับ
อืม
แต่ว่าตกมาปีนี้นะ ฝีมือตก เลี้ยงน้ำบ่ขึ้นบ่เซียนรุ่นนะ <laughs> น้ำเลี้ยง
อืมน้ำเลี้ยงว่าขึ้นเนี่ย
เออน้ำเลี้ยงบ่ดี เว้าความจริงสู่กันฟังนะครับ พี่น้อง ผู้บางคนเขามาใหม่ก็สิบ่เคยจักชื่อเซียนรุ่น เซียนรุ่นนี่เป็นไผน้อว่าสิว่า
มาหลายปีแล้วล่ะติ
ครับ
ติดอันดับละติดอันดับประเทศละ
โลก
เมื่อก่อนนี่คันว่าเซียนรุ่นแล้วเจ้ามือย้านพุ่นล่ะพี่น้อง
อืม
คุมื้อนี้เจ้ามือหอมปานข้าวเม่า
มือหอม
อืม
เอามาลวดติ
อืม เรียกหลายๆตัวว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม อืม
อืม
แต่ว่าก็เอาไปเบิ่งซะก่อน ไปซ่อมเบิ่งก่อน เอาไปซ่อมไปแนมเบิ่ง ไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นๆ
แม่นซุมเพิ่นให้น้อยๆเพิ่นก็นำแม่นซื่อๆดอกยามมันบ่แม่นมันก็บ่แม่นคือกัน
ครับ ถ้ามันตรงกันชนกันกับอาจารย์ผู้เพิ่นดัง
อืม
ผู้เพิ่นแม่นก็ก็จั่งลงทุน
พิจารณาเอาติ
ครับ พิจารณาเบิ่ง
เสี้ยนเอาหน้ามา
อยากได้น้อยๆก็ให้ได้แต่ว่าสิถือคือบ่ถือนั่นล่ะติ
ใช่
ว่าซุมเฮาบ่เรียกมาพุ่นลางเที่ย
นั่งดีๆอย่ากวย
ครับ พี่น้องก็เข้ามาแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอทีมงานบ่แม่นมาผู้ ก็หลายคนหลาย
รถสามคัน
ครับ
ง่ายเสี้ยนง่าย
วิเคราะห์ตัวเลขอยู่เด้นี่เรียกเอาตัวใดซั่นนี่
อา เรา เราก็ยังบ่ตัดสินใจเด็ดขาดอยู่พี่น้อง
อืมสิเรียกให้นี่ติ
อืม
หลายสูตรเนาะแฮ่งเฮ็ดหลายแฮ่งหลายสูตรแฮ่งหลายมั่วแฮ่งสมองสิแตก เพื่อสิได้มาให้เข้าก็ดีบ่เข้าก็
อืม ชุด
ขอโทษขออภัยนั่นตั่ว
ชุดเซียนรุ่นเอามาให้พี่น้องเบิ่งก็บ่มัก
อืม
มันหลายตัวก็ตัดออก
แม่น
ให้มันเหลือตัวเดียวเม็ดเดียว
เรียกเอาโลดติ
เออ เรียกเอานะครับ
เรียกเอาเนี่ย เป็นอยู่ที่ดวงกันเรียกถือกระถือไป
บ่มัก แม่น
อืม
บ่มักเรียกให้ติ
แม่น อือ งานลูกจ้า
แป๊บนึงพี่น้อง ได้ยังไงบ้าง
ฮะ
แล้วเราค่อยไปที่หลังก็ได้ครับใจเย็น
รออยู่นี่ก่อนว่าซั่นบอก เอฟ ซี
ใจเย็นๆได้ เพิ่นว่าหยังก็ได้ผ้าเล่มงามติ
รออยู่นี่ก่อนว่าซั่น
มาแท้ได้ฟ้าเล่มงามมัน
อืม
เริ่มเขียนเล่มเลขมันเชียงมันหลายเล่ม
เขียนแล้วเนาะ
เล่มแรกเริ่มแล้วจ้ะ
ครับ
เขียนเลย
เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นก็สิมาทางเล่มสอง
เขียนเลย
ผู้ใดเนี่ยแหละสิมาคือหลาย
อืม
พูดแล้วทั้งหลังเฮาพูดแล้ว
เดี๋ยวขึ้นไปดูอึ้งตึงอยู่พุ่น
อ๋อ วันที่สี่เนาะมื้อนี้เนาะ
บ่แม่น บ่แม่นน้อยเด้พี่น้องหลายอยู่จ้ะ
เข้าคักๆมื้อนี้ติ บ่เหลือ
โอ้เขาคักๆว่าซั่น
ชอบมันมาหลายงวดแล้วคันแขวแล้วบัดนี้
เอฟ ซี
อันแก้วอยากบอก
คัน
เอฟ ซี เบิ่งเซียนรุ่นเขียนแนวทางเลยค่ะ เดี๋ยวแอดสิเงียบแล้วเดี๋ยวเพิ่นสิบ่มีสมาธิ
ตัวนี้ก็เด่นขึ้นนะมันสิเอาซีมาใส่ก็ได้มันก็บ่ตัวกับซีคือเขาเอาตัวนี้แหละตามนี้แหละ
ตามใจเซียนเด้อ
เอาตามเซียนนั่นล่ะ
อืม
บ่เสียเนี่ย ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับให้
เก้าสี่แปด หนึ่งสองหกแปด ศูนย์แปดหนึ่งเก้าสี่แปดหนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอาเก้าหางเนาะ เก้าหาง
บอกไปสิค่ะ
นะเก้าหางหกหาง นั่นตกกัน
มื้อนี้มั่นใจบ่เซียน
ฟ้าถาม
ห้าม
มันใจตลอดมันโมมาให้ที่
ห้ามห้ามเว้าเนาะ
สมาธิสิหลุด
ถามถาม
อืม
เออสมาธิสิหลุด
สิหลง
มันคัดงงๆเลย
เก่งเลขอยู่
บ่
ห้ามพูด
โอ้ยขอตรวจขออภัยเด้อ
เรียกให้อยู่ เนาะ ใช่แหละคือกันบ่ล่ะเลือกมาบ่ถือนี่เดี๋ยวลอกซะก่อน คัดออกจากชุดเต็มมันละ
โอ้ยจะทำอะไร
ฮัลโหล อยู่มันเป็นรุ่น
เบิ่งเซียนไปก่อนพี่น้อง
อ๋อเพิ่นเอาเอาลาวเขาให้ห้าแล้วแล้วเพิ่นสิได้ออกไป
สี่หนึ่ง
จากสิบสองเหลือเก้าบ่มื้อนี้เซียน
ชุดใหญ่มันสิบห้าพุ่นแหล้วดึงออกมาตัดออกมานี่เหลือเก้า เหลือเก้า
ลดลงหลายแล้วพี่น้อง เอฟ ซี
ลงหลายแต่มัน เขามันเดือดตัวทั้ง ปรับสูตรนำ ปรับสูตรนำกันมันนั่นก็เป็นหน่อยก็นี่อีกพุ่นละเดี๋ยวหกพุ่นละจักหน่อย
อืม
โอ้จักหน่อย
อืมจักหน่อยตัวว่ามันหาสูตรมันอยู่คนสูตรอยู่
น้อยสิเหลือหก
จับรวม
ว่าโตว่าสูตรใดมันสิเข้าโดนจังซี่บ่จ้า
คนสูตรมัน แม่นแม่น
จักหน่อยสิลดลงฮอดหกหาง
อืม
หางเดียวเป็นแขนพุ่นเนาะเซียน
อ่าอยากได้ปานนั้น
สูตรสูตรนี่เป็นจังไดจ้ะสูตรใหม่หรือสูตรเก่า
สามสี่สูตรพุ่นอยู่ในนี่
สี่สูตร
มันสิเข้าสูตรใดนี่ชุดเต็มแต่ว่าเอาชุดเต็มไปเพิ่น
อ่ะพี่น้องลองลองเบิ่งจ้ามื้อนี้
เรียกเบิ่งเอานะมันสิเข้าสูตรใดนะมันก็มี
อืม
เดี๋ยวเซียน
ไปไปมาๆอยู่นี่น่ะเรียกมันออกสูตรนั้นแน่ออกสูตรนี้แน่อยู่พวกนั้นน่ะลบกลับไปกลับมาอยู่มันเลย
มันบ่นิ่งติ
นำบ่ทันจักเที่ยบ่ยืนอยู่โดนไหม
แต่ถ้าเป็นอันนี้ขึ้นเลนหกตัวนี่คือเขาสูงกว่าได้ค่ะเซียนของเซียนน่ะมันออกสองตัวหน้า
ทางอุบลออก
เออทางอุบลกับศรีสะเกษเพิ่นสิเล่นหกตัวเนาะเพิ่นบ่ได้เล่นสี่ตัวคือทางเรา
นี่ ไปพุ่นอืม
อ่ะยกเลย
อันนี้ปรับสูตรจ้าอ่ะพี่น้อง
ยก
เอฟ ซี ก็ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
สูตร
สูตร
มันบ่ อยู่โดนจักเที่ยอยู่งวดสองงวดมันก็ไปแล้วไปออกสูตรเก่าซับไปซับมาอยู่มื้อนี้แหละ มันก็เลย
เซียนรุ่นช่วงปรับสูตร
เอาด้วยแต่เขามากับเบิ่งโลดพี่น้องเอ้ย
มักก็ลงทุนพี่น้องบ่มักก็เบิ่งเป็นแนวทางก็ได้จ้าตำลาวเซียนลุนจ้ะ
เดี๋ยวเหี่ยงมาจากหน่อยในเซียนนะ
เป็นแนวทาง
กุมภาพันธ์หกเก้าค่ะ
ตัวมัก ถามตัวมักเนาะ ว่าจะให้ตัวนี้ก็งาม อีแปดมาก่อใส่ตัวนี้ก่อใส่นี้สามตัว
ก็เลยจับเป็นไส้สามตัวบ่จ้าตัวมัก
งานแต่ว่าว่วงให้สี่แปด มักศูนย์สี่สี่หนึ่งนี่ละ เนี่ยมือนี่
มักสุดๆมีบ่ค่ะ
มักสี่หนึ่งเนี่ย
สี่หนึ่งมักสุดๆสามตัวเดี๋ยวจ้ามักสุดๆแปดสี่หนึ่งเด้อพี่น้องอันนี้ตัวชอบที่สุด
อืม แปดสี่หนึ่ง อืม แปดสี่หนึ่งห้าสี่หนึ่งหกสี่หนึ่งนี่ละ
เดี๋ยวจังเบิ่งเด้อพี่น้อง
ให้เพิ่นจักคู่จักหางเซียน
อืม
ให้เพิ่นจักคู่จักหาง
ตามเขียนให้นี่แหละเก้าหางนี่แหละมาหางเดียวก็เอาสี่หนึ่งทันละ
โอ้เก้าหาง
ถ้าพี่น้องมาค้างเดียวนี่เอาสี่หนึ่งกันบ่เซียน
เออแม่นแปดสี่หนึ่งเลย
ครับ
โอ้หางเดียวก็มีที่เซียนแม่นี่
นี่บังมากเด้
บังมักสี่
ขาโอ้
อืม
หนึ่ง
เซียนมักสี่หนึ่ง
อืมมักสี่หนึ่ง
ตา
บังมักพี่น้อง
โอ้เซียนเพิ่นมัก
อืมมัก
เลขติดหนึ่ง
อืมศูนย์สี่หนึ่งสี่นี่ละศูนย์สี่หนึ่งสี่นี่ละ
ถ้ามักค้างเดียวสี่หนึ่งเด้อพี่น้อง
โอ้มื้อนี้มีหางเดียวเด้อพี่น้อง
หางเดียวสี่หนึ่งนะครับ
ย้ำดูเซียนตัวเดียวหางเดียวตัวใดก็เซียน
สี่หนึ่งยังไง
กันสอบกับเซียนเก่าสี่หนึ่งตัวเดียว
แม่นมาตวงไปเลยห้าร้อยคูณห้าร้อยไปเลย
เอ้อ ตัดดอกไปเลยว่าซั่นพี่น้อง
ฟังเอาเด้อพี่น้อง
สี่หนึ่งเม็ดเดียว
อืม
สามตัวก็หกสี่หนึ่งห้าสี่หนึ่งแปดสี่หนึ่ง
อืมตัวรองมันก็ศูนย์สี่เท่านั้นแหละ
น่ะ
หนึ่งสี่กับศูนย์สี่
ฟังเอาโลด
เด่นกับรอง
เอฟซี
เซียนก็ปรับสูตรอยู่เรื่อยจากสิบสองเหลือเก้าพี่น้อง
เซียน เออนิดนึงแป๊บเดียว
เอาเป็นเข้าหลุดเป็นหลุดตัวกันบ่ไปว่าทั้งหน้าอีก
เซียนเป็นตัวอย่างไรหลายหางพี่น้อง
อันบ่ไปว่าทั้งหน้าอีก
ทางใดก็เซียน
อืม
มั่นใจตัวใดก็เหมือน
ศูนย์สี่กับหนึ่งสี่ว่ะ ศูนย์สี่กับสี่หนึ่ง
เมียนเลยเห็นบ่
เลื่อนล้วนแล้วมันต้องไปเล่นไล่หางมันมากล้วน
หาร้อยคูณหาร้อยคนพี่น้อง
อันนี้ได้ตัวเดียวจัดไปรถที่เซียน
แม่นอย่าง
แข็งๆเลยว่ะ
ตัวไหนเส้นตัวไหน
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
เออสี่หนึ่งกับศูนย์สี่นั่นแหละ
โอ้
หนึ่งสี่กับศูนย์สี่
จับไปเล่นบ่ครับ
อันนี้มักส่วนตัว
แล้วต้นตัวก็ใส่เลขติดเท่านี้ เลขเรียนเท่าเลขเรียนเท่ามีศูนย์มีหนึ่ง
มื้อนี้ให้พี่น้องจะคู่จะหาง
เอายังไง
เอากระดาษให้เพิ่นเออ
โอ้ยเนาะ
ยังไง
ฮะ
เอา
มื้อนี้ให้พี่น้อง
มาจับเอาเด้อมาอยู่เนาะ
จะคู่จะหางมื้อนี้
ไอ้เก้าหาง
ที่ตัวใดแน่เว้าสู่ฟังแน่ ตัวใดแน่
มีศูนย์สี่ หนึ่งสี่ตัวมาก สี่หนึ่ง
อืม
ตัวขึ้นมากนะ
ตัวมากพิเศษ
มากพิเศษ
เซียนสอบพิเศษ
สามตัวเลยจ้าตัวมักพิเศษ
สามตัวกับแปดสี่หนึ่ง
แปดสี่หนึ่ง
แปดศูนย์สี่
แปดศูนย์สี่
ยังปรับเรื่อยๆอยู่บ่สูตร
ปรับเนี่ย ปรับไปออกสูตรเก่าปรับสูตรเก่าเรียนใส่สูตรเก่ามาออกสูตรใหม่เขา
แสดงว่ามันบ่นิ่งเนาะเซียนเนาะ
บ่เกินงวดสองงวดมือ
มือนี่
ปรับจนมันออก
สิมีเฮบ่เสีย
หึ
มือนี่สิว่าสิมีเฮบ่
เฮ้แหม
ต้องมีเฮเนาะครับ
ว่าเอามือนี่สิเอามือใดเดี๋ยวนี้
นั่น
เฮ้ยฟังเด้อ
ต้องมีเฮแน่นอน
เซียนรุ่นคือเว้าส่งมั่นใจแท้
เซียนเราทรงหล่าเรื่องได้มานี่
นี่ส่งยิ้ม
ทรงยิ้มแย้มแจ่มใส
หลอก เจ้ามือมาหลายงวดแล้วบางสิเอาเอาหัวสักนะ
ไป
เบ้ย
เอาชุดเจ้ามือหัวสักแล้วพี่น้อง
ใจมื้อนี้
ออกมาด่วนนะลอยนวลมาด่วนนะสลาใจเลยละที่
ปล่อยมันลอยนวลไปแล้วมันบ่จะเมื่อ
ฝันว่าจ้างวดเนี่ย
นั่นแหละคันว่าตัวเขาก็เรียกฝันน่ะแปดสี่
ฝันว่าจังได
ฝันว่าจังไดคือเข้ากันมานี่
ตีบ่เปลี่ยนดิ
ฝันว่าได้เส้น
ฝันว่าอีปิงมากัดเนาะปิงก็เป็นแปดบ่
ครับ
ศูนย์แห้งศูนย์แห้งจับเถื่อนดึกบ่น้ำใจน้ำเป็นยองเลย
โอ้มื้อนี้เซียนฝันแล้วพี่น้อง
มันก็เลยเข้ากับตัวใดก็จ้ะ
นั่นแหละสี่แปดศูนย์สี่
สี่แปดแปดศูนย์สี่เนาะ
เอาคือมีจี
สี่
ปิง
ปิงกับแปดสี่มันเสียงแล้วคือตีใส่สี่ว่ามันมีเลขเด่นเท่าเด้
โอ้เจ้าสันเลขเด่น
อืม
บ่แม่นแปดห้าบ่เซียน
บ่ฮู้แปดห้า
มันออกแล้วค่ะ
ออกแล้ว
แปดหนึ่งนั่นเด้
เอาตัวเก่ามาออกยิงก็ตายหมดทีบอีกแล้ว
สอนสอนไหมเนี่ยฝันวางเด้อ
วันว่าไปลงน้ำ
อืม
ปิงกัดนี่ละมีสวนแห้ง
อืม
สวนแห้งนี่ตีเรียกว่าเป็นยังว่าท่านคือเจ้าบ่เขียนให้นะ
ศูนย์มาแล้วนั่นศูนย์แห้ง
อืมศูนย์แห้งศูนย์คิดว่าศูนย์น่ะนะ
ศูนย์ให้ปิงกัด
อืมศูนย์ให้ปิงกัด
ได้จับอีปิงดึก
เออมันสิศูนย์แปดห้าซะบ่ ศูนย์ห้าแปดซะบ่ว่าน้ำใจว่าน้ำใจขึ้นน้ำมันโคกมันยองอยู่
โอ้ศูนย์มาแล้วเสีย
ศูนย์ค่ะศูนย์เนี่ย
น้ำยองอีปิงมาทั้งโคกอีก
เออ
แปด
แต่ว่าศูนย์แปดบ่มีตัวนี้
มีอยู่ในชุดใหญ่เห็นแล้ว
อ๋อพี่น้องศูนย์แปดก็อย่าลืมเด้อตีตามความฝันเส้นรุ่นนะครับ
อยู่ในชุดใหญ่อยู่ในชุด
เซียนนี่บ่แม่นว่าสิฝันง่ายๆเด้อพี่น้อง
อย่าลืม
นี่อยู่ในชุดนี้
เซียนเซียนแก้ฝันไหมนะครับฝันว่าจังไดก่อน
วันว่าปิงกัดก็ยังว่าศูนย์ในปิงแห้งนี่เท่านั้นแหละ
ปิงกัด
อืม
ศูนย์ในปิงแห้ง
อืม
เซียนตีเป็นเลขตัวใดบัดนี้
อืมตีเป็นแปดศูนย์สี่เนี่ย
แปดศูนย์สี่แปดศูนย์สี่
เลขปิง
มีเป็นเลขฝันนะครับเลขฝันเซียนรุ่น
เลยมาเลยมาเอาลงในนี่
บาทนี้มันตรงกับสูตรแม่นบ่เซียน
มันตรงศูนย์อยู่นี่ศูนย์สี่กับสี่แปดนี่นะ
ศูนย์สี่
อืมก็เลยตีใส่นี่ดอกจะตียังได้บุตีเลขก็ได้
แปดศูนย์สี่
เราบ่แม่นเซียนฝันแล้วเลยตีเลขว่าเป็นที่จริงแล้วน่าจะเอาศูนย์แปดใส่นำเด้
ศูนย์หานี่ก็อย่าลืมเด้อเพราะว่าเรา
แต่ว่าชุดใหญ่เรามี
แม่น
ผู้ชายศูนย์นี่
ศูนย์ห้าศูนย์หกแล้วก็เอามาอยู่
เราเอาใส่ใน
นี่อยู่บ่มีแต่ศูนย์แปด
ศูนย์แปดแล้วบ่ดึงมา
บาทนี้ได้ยินแว่วๆว่ามื้อนี้นะคันอยากได้เม็ดเดียวหางเดียวตัวใดก็เซียน
แปดสี่หนึ่งยังไง
แปดสี่หนึ่ง
อืมสี่หนึ่งหั่นละตัวมัด
ตัวมาก
อืมยางมันลบออกก็จะไปศูนย์สี่ไปนั่นตัว
ขาม ครับขามโค้งมื้อนี้เนาะเซียนเนาะถ้ามักเม็ดเดียวหางเดียวเรียกเอาสี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
สำหรับผู้หางเดียว
มาบ่มาไม่รู้
ครับ มันก็มีความเสี่ยงเนาะ
แม่นมาบ่มานี่บ่รู้คือกัน
พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งนะครับธรรมะทางเดียว
เอาออกมามันเปลี่ยนมา
ทั้งหมดมีจักคู่จักหางมือนี่เสี่ยง
ชุดใหญ่มันก็สิบห้าสิบหกหาง
บ่เซียนเซียนให้พี่น้องเพิ่น
เก้าหาง
มื้อนี้แม่เฉพาะมื้อนี้
เฉพาะมื้อนี้ดึงออกมาให้เก้าหาง
มีจักมีตัวใดแน่เว้าสู่พี่น้องฟังแหน่
มีสามหกติดหกศูนย์หกเก้าหกนี่ติดหก
ครับ
แล้วเก้าห้าศูนย์ห้าสี่หนึ่งแปดหนึ่ง
ครับ
ศูนย์สี่แล้วก็สี่แปดนี่แหละ
ที่เน้นๆมากที่สุดเนี่ยก็หางเดียวเม็ดเดียว
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
อืม
ข้ามโขงเที่ยวลาววันนี้นะครับ
ที่สุดที่สี่หนึ่ง
ชอบที่สุดสี่หนึ่ง
มีหอดหางเดียวเลยพี่น้อง เอาเสี้ยนยกอันนั้นให้จักบาทนะถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งๆนะ
สี่หนึ่งนี่จัดหนักเลยบ่ครับเซียน
แล้วแต่พี่น้อง เอฟ ซี มั่นใจในตัวเจ้าของก็
ถ้ามัน
คือเอา
ตรงใจเพิ่น
แมน
จังเอาเด้อบ่แม่นว่าเสี้ยนรุ่นบอกนี่ว่า
มักตรงกันเนาะสี่หนึ่ง
มัก
ถ้าบ่มักโอ้ยบ่มักดอก
อ่าเด็กดึงเอา
ก็เลี่ยนผ่านเนาะ
การเมืองเบิงวัยรุ่นอันออกมากอะคือบ่พลาดโอกาสไปเท่านั้นแหละ
ห้าบาทสิบบาทก็ได้เนาะเสี้ยน
แม่นใครก็ปล่อยมันออกไปซื่อๆแต่ใครจะแปลงก็เอาแปลง
โอ้ยใครก็ปล่อยให้มันออกว่าซั่นพี่น้อง
ตรงมักสี่หนึ่งเด้อพี่น้องเลยมักคัก
ใครจะแผงก็เอาไปหยังเตี้ย
อืมใครจะแปลงก็เอาไปค่ากับเขาวจะคาบก็เอาเท่านั้น
สี่
เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับถ่ายคลิปแล้ว
เซียนลุน
ถ่ายคลิปตามนั้นนะครับ ขอบคุณเส้นรุ่นหลาย ๆ ครับ
โอ้
อ่าขอบคุณและสวัสดีครับอ่าพี่น้อง
แปดสี่หนึ่ง
แนวทางเด้อนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ มักกะจัดขัดกระพานนะครับ
แปดหนึ่ง
เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับท้ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุก ๆ ท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
เรียกฝันมือสิตีเป็นแปดสี่หนึ่งนี่สี่ก็ได้ถือว่าเป็น
เอาความฝันเน้นๆเลยค่ะ